ไป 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 ไปกันเด้อ เออ พี่น้อง เออ
ฮู้ได้เลย
ฮู้
นี่ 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 ไปนำพ่อ
ไป ไป ไป
จะให้อุ้ม
เออ อยากอุ้มเลยแหละพี่น้อง เป็นแบบนี้แหละจังอุ้ม ไป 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 พ่อไปซื้อน้ำ มันฮ้อนลูกเอ้ย อยู่กับแม่กับน้องกับอ้ายนี่ น้องบอล อันสบายดีบอล
สบายดี
สบายดี อันสบายดีนี่
สบายดีนะพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สิออกไปซื้ออันน้ำพี่น้อง น้ำหมด
ขอบคุณค่ะ
กำลังสิไขประตูออกไป สั่นเด็กๆๆๆ เพิ่นว่าสิได้อุ้ม อุ้มพาเพิ่นเลาะ
เพิ่นแนมเบิ่งว่าพ่อสิอุ้มหรือพ่อสิเอา ฮู้จักบ่ได้นี่พี่น้อง
ถ้าบ่อุ้มก็อีต้นแหละพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไป กันเด้อ กันเด้อ ไปกันเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อ้าย ไปกันเด้ออ้าย
โอ้ตา บัดใหญ่แล้วก็บ่ได้อุ้ม มันคือน้องบอลนี่บอก ใหญ่วิทย์แล้วก็วิทย์ บ่ได้อุ้มแล้ว ก็อยากดมอยากหอมก็ยังเลือกซ้ายเลือกขวา อยากอายหั้นนะ
เอาแต่ตอนนี้แหละได้อุ้มได้หอม ไป ไป ไปเด้อ ไปเด้อ เด้อ ฮู้เลย 5 เดือนพี่น้อง เมื่อกี้ดึกๆๆๆใส่
ไป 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 ไป
เตยกับซื้อน้ำก็น้ำหมดนะ อันนี้
ไป
เออ ไป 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 มาอุ้ม มาอุ้ม มาหน่อย มาอุ้ม
สบายดีพี่น้อง มาสุขุสุคน มากินข้าวตำบักหุ่ง หมากกระถินพี่น้อง อันนี้ทอดเอ็น อันนี้เบาเต้พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี
ตำบักหุ่งพี่น้องก็เผ็ดเผ็ด ตำบักหุ่งพี่น้อง
เฮ็ดสู่เอฟซีกิน มีตำบักหุ่งแล้วก็ทอด <laughs> ซี้น อาหารเที่ยง
กินมา พี่น้อง แซ่บๆ ตำบักหุ่ง
อากาศก็โอ้ย ฮ้อนฮ้อนมาพี่น้อง
มากิน อยู่กับเด็ก
ๆ หลับแล้ว โชคอยู่ผู้เดียว
ฮะ
โชคอยู่ผู้เดียว โชค
ใครหลับ
โชค
อ๋อ บอกให้มานอนนอกครับ
ตอนไหน
นอนเบิ่งโลกของเจ้าครับ
โชคหารับที่นี่ครับ โชค ຕຳບັກຫຸ່ງເຄັມມັນເຫຼືອຈອມເນາະ.
ຮະ?
ເອົາຕຳເວັນໂລດ.
ມຶງບໍ່ຕຳຖົ່ວຫັ້ນ.
ເຄັມ ຕຳຖົ່ວນະ.
ຕຳຖົ່ວມື້ເຊົ້ານີ້ແຊບໝົດນະ. ມາກິນກັນແມ່.
ເອົາເຂົ້າໜ້າຕຳເຄັມ. ໄປໃສ່ເພີແປ້ງນົວ ປາແດກອີກຈື່ ໜ້ອຍດຽວນີ້ນະ.
ຮ້ອນເອົ້
າ. ແມ່ນຮະ ເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ຮູ້ເຂົາເອົາຢູ່.
ຮ້ອນ ຮ້ອນພີ່ນ້ອງ. ປາຂ້າງໆກໍໄດ້.
ມັນກໍງອກໃສ່ໄວ້ເດີ້. ເຕັມຢູ່. ເຂົາກໍເລີຍເອົາຢູ່ນີ້ນະ ວ່ານະ ເປັນມື້ນັ້ນນະ.
ຊ່ວງໃດເຮົາໄປອັນມະຫາໄຊຍາມຮ້ອນເນາະ ຂີ່ລົດຈັກເນາະ ປາດໂຕ ເປັນເພຍ.
ທອດບໍ່ກອບ.
ເຂົາຈະໃໝ່ ໃໝ່ລົງຄົມ.
ມັນເກົ່
າ. ດຽວມັນກໍແຊບແບບໜຶ່ງ.
ມັນໄດ້ຄ້ຽວເນາະ.
ພໍຢ້ານ ຄິດໄປຄິດມາຢາກທອດຄືນສາລີ ສາລີທອດກິນ.
ໂອ້ ເຜັດອີ່ຫຼີຕຳບັກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ກໍເຫັນມາແລ້ວວ່າ. ຕອນເຮົາຊິມາ ເຫັນມາ ເຫັນໃນຄລິບວິດີໂອນະ. ປະມານວັນທີ 10 ປາຍນີ້ແຫຼະ ຂອງເດືອນນີ້ແຫຼະ ຂອງເດືອນຫຼັງກິນໃຫ້ເວົ້າ.
ໄກ່. ທອດມັນກອບໆ ເອັນ.
ໂຕເອັນມັນທອດກອບ. ກິນຊຸດນີ້ກໍຊິຢາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ສັ່ງແລ້ວບັດນີ້.
ນີ້ນະ
ໂລກກຳລັງລະບາດແຮງ. ບางคนพ่อค้านี่ งัวตายเขาไปชำแหละเลยนะ ພໍ່ເຖົ້າເວົ້າໃຫ້ຟັງ ເຮົາຄືກັນ ມັນໄດ້ຖືກເດ້ ເຈົ້າຂອງງົວບັດນີ້ເນາະ ໜຶ່ງກໍດີກວ່າບໍ່ໄດ້ຈັກກີບ ວ່າຊະ ລ້ຽງງົວເປັນປີ 2 ປີ ກໍຂາຍ 2 ລ້ານ 3 ລ້ານກໍວ່າກັນ ຢ້ານແບບພີ່ນ້ອງ ກິນຊຸດນີ້ບໍ່ໃຫ້ຊື້ແລ້ວບັດນີ້. ພໍເຕະໄປເນາະ ກໍໄປນັ່ງລົມກັນເລື່ອງງົວຫຍັງ ໄປຊື້ເຄື່ອງ ວ່າເລີ່ມລະບາດແລ້ວ ພໍ່ຄ້າບາງທີຫົວໃຈພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນນະບໍ່ຢ້ານດອກພະຍາດ ແຕ່ວ່າເຮົາຜູ້ບໍລິໂພກ ຜູ້ກິນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢ້ານຕິດ. ເພິ່ນນີ້ຊຳແຫຼະມາແລ້ວຂາຍ ລາຄາຖືກ ລາຄາຫຍັງກໍວ່າກັນ. ບາງຄົນພີ່ນ້ອງ ພໍ່ຄ້າບາງຄົນ
ເຂົາຮູ້ເລື່ອງ ເຂົາບໍ່ກິນ ເຂົາໄມ່ຂາຍ
ເພາະວ່າງົວລົ້ມ ງົວລົ້ມແລ້ວກໍ
ບໍ່ມາເຂົ້າເດີ ມື້ແລງຊິຕົ້ມປຽກເດີ ມື້ແລງເດີ. ມ້ຽນໄມ້ຂ້ອຍດີກວ່າເຮີ້ຍ. ມ້ຽນໄມ້.
ເວົ້າຢອກຊື່ ถามเจ้าอีหลีได้หมอเนาะ ลูกเจ้า
น้ำมันไทย คันของไทยอะมันดี เห็นบ่ ทอด ส่ำนี้ทอดยังทอดได้ น้ำมันเวียดยังทอดบ่ได้อีกแล้วนี่
ดำ
พอง พองแบบนี้มันก็
พอสมควรเลยแม่นเนาะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง